นางรำนะครับชุดท่ารำในชุดนี้นะครับ น้องบุ๊กกับน้องตังนะครับ เป็นจบแล้วก็จะมีนะครับ ก่อนปิดท้าย
จำรถแห่นะครับ
เทพีนะคะ เทพี
สวยสดงดงามมากๆตายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับในช่วงนี้นะครับบรรยากาศนะครับแดดก็หายไปแล้วนะครับ
ตำบล อบตไพรขลาท่านผู้ชม สวยงามมากเลยโห
นี่ก็คือในส่วนวิถีชีวิตของตำบลไผ่ขลานะครับซึ่ง
ประดับประดาไปด้วย เมล็ดข้าว
จะคล้ายๆกันนะครับก็คือในชุมชนเกษตรกร
แล้วก็มีต้นข้าวแล้วก็มีพืชผักสวนครัว โอ้
ใช่ค่ะ
นะครับ
สวยงามทีเดียว
ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะ มี หานะคะปลาไหล
ปลาไหลไผ่ขานี้ถูกล็อกไว้แล้วนะครับดิ้นไม่ออกนะครับ
ขออภัยเพิ่งหาชื่อเทพีเจอนะคะ คือนางสาวธิดารัตน์โพสีค่ะ เทพีประจำขบวน ต่อไปเป็นประเพณีนะคะ ซึ่งทางตำบลไผ่ขลานำเสนอประเพณีสงกรานต์นะคะ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านโพนม่วงนะคะ โดยท่านผอ.วรพจน์สร้อยจิตนะคะ
หนูเล่นน้ำจนเปียกมาหรือยังกล้องนี้
เด็กก็ ค่ะ น้องๆนักเรียนก็แต่งกายเมืองค่ะ ต่อมาเป็นประเพณีเข้าถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านขามโพนทันนะคะ โดยท่านผอ.สมเกียรติบุญล้อมค่ะ ก็สะท้อนวิถีชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นทำนองเดียวกันนะคะ ในอำเภอเรา
ครับพอดีก็ได้กำหนดว่ากิจกรรมของแต่ละขบวนจะมีอะไรบ้างนะครับจึงมีวิธีที่คล้ายกันนะครับสวัสดีครับในส่วนของ
อันนี้เป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็เพิ่งผ่านไปไม่นานนะคะ น้องๆแต่งตัวสวยงามนะคะผ้าถุงสวยมาก
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็ตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตีสองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันทุกคนนะครับเพื่อนี้ที่จะไปลอยกระทงกันนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบ้างไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างในช่วงนี้นะครับ
ประเพณี
เนื่องจากรอขบวนกันตั้งนานนะครับ
ค่ะประเพณีลอยกระทงถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านไผ่ขลานะคะ โดยท่านผอ.โกวิทศิลาเนนนะคะ
ต่อไปเป็นขบวนรณรงค์นะครับจากรพสตโพนม่วงนะครับ
ขบวนรณรงค์ ใช่ค่ะ
คิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติดครับ
นะคะโดย
รณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับสามเก็บนี่อ่านไม่ทันนะครับห้าปอด้วยไม่เกี่ยวกับปอหวินหรือเปล่านะครับห้าปอนี้นะครับ
ก็นำเสนอโดยท่านผอ.สิทธิชัยชีวาจรผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโพนม่วงนะคะ
ครับ
รณรงค์ยาเสพติดรณรงค์ไข้เลือดออกหลอดเลือดสมองและอุบัติเหตุ
สังเกตทุกคนจะสวมแว่นตากันทั้งนั้นนะครับในตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มซ่อนลูกตากันแล้วนะครับ
อันนี้คืออะไรคะกำลังจะบ่งบอกว่า จะบ่งบอกถึงวัยไหมคะ
ครับ
อ๋อแต่เป็นเรื่องยาบ้านะคะถูกล้อมกรอบไว้ด้วย
อันนี้ยาบ้าถูกล้อมกรอบด้วยชุมชนนะครับทุกภาคส่วนนะครับนี่คือความหมายที่อธิบายได้
โอ้ค่ะ
ขบวนแฟนซีครับ
รวมแฟนซีโอ้โหหลากหลายประเทศมากเลยนะคะ
หลากหลายสีสันเหลือเกินนะครับ
ถ่ายทอดโดยกศนตำบลไผ่ขลานะคะโดยนางอิสรีบุญมีค่ะสังกัดสำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชุมพลบุรีค่ะ
ครับก็มาทุกเชื้อชาติเลยนะครับที่มาในส่วนของขบวนแฟนซีนะครับนี่ก็คือในส่วนของจาก อบต.ไผ่ขลานะครับยังไม่ใช่นะครับยังจำหน่ายลูกฟุตบอลอยู่นะครับครับก็ขอบคุณท่านนายกเฉลิมชัยนะครับการศรีท่านกำนันชัยชีวจรนะครับที่ ร่วมกิจกรรมกันอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะครับ ที่
ขบวนที่หกค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์นะคะ ซึ่งกำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาเป็นลำดับที่หกนะคะ ศรีนรงค์ถิ่นทรายงาม นามหมู่บ้านวัฒนธรรม ล่ำลือนวดแผนไทย ผ้าไหมดี ประเพณีบุญบั้งไฟ ใส่ใจเกษตรอินทรีย์
ครับตามมาแล้วนะตำบลศรีณรงค์นะครับ
ครับก็ยัง
ผู้บริหารนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีณรงค์ นายเลี้ยงสะอาดเอี่ยมนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีณรงค์สิบเอกประทีป ปริเวสังนะครับ
ตำบลศรีนรงค์นะคะ ประกอบด้วย สิบสาม หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน
ครับต่อขอคารายการสักครู่นะครับประกาศหาเด็กหายนะครับเด็กชายไผ่นะครับอายุแปดขวบนะครับอยู่ชั้นป สาม นะครับ เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำนะครับลักษณะผอมผิวขาวเตี้ย นะครับคุณแม่สุดารัตน์วงน้อยหรือแม่นกนะครับบ้านซ่าตำบลเมืองบัวนะครับอาจให้ประกาศตามหานะครับถ้าน้องได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับน้องไผ่นะครับเด็กชายไผ่อายุแปดขวบนะครับ เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำลักษณะผอมขาวผิวเตี้ยนะครับถ้า ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็มาที่นี่ด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะครับขอเสียงต้อนรับตำบลศรีณรงค์ด้วยนะครับ
ผู้ถือป้ายตำบลศรีนรงค์นางสาวปวีธิดาประเสริฐศรีและนางสาววาสินีศรีพล
กับผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับนาง นางสาวรัศวินมีลำนางสาวนราพรพูดเพราะ
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวพลอยชมพูโสสุขและนางสาวเอมิกาบึกนันตา บริหารงานโดยนายกเลี้ยงสะอาดเอี่ยม
ครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์ครับสิบเอกประทีปปริเวสังครับ
ผลิตภัณฑ์ประจำตำบลผ้าไหมบ้านยางชุมเหนือหมู่ที่สิบสองขนมคุกกี้จากข้าวหอมมะลิบ้านวังศิลาหมู่ที่เก้าและข้าวอินทรีย์บ้านโนนโจดหมู่ที่สี่
ครับสำหรับในส่วน
ครับและตามติดมาด้วย ขบวนฟ้อนรำนะครับ
ขบวนฟ้อนรำของตำบลศรีนรงค์ประกอบกอบด้วยนะคะนางรำแต่งกายด้วยผ้าไหมพื้นเมืองท้องถิ่นอีสานดนตรีเป็นจังหวะลาย พื้นเมืองดั้งเดิมแบบความเป็นมาของวัฒนธรรมอีสานเก่าแก่นะคะ ท่ารำสื่อถึงพระแม่โพธิ์ศพเป็นเทวดาตามความเชื่อดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยและแสดงถึงความเชื่อเรื่อง ขวัญข้าวนะคะแสดงถึงรวงข้าวต้องลมยามฤดูหนาวจนกลายมาเป็นลายวิจิตรงดงามของขบวนข้าวหอมมะลิ
ครับสำหรับขบวนฟ้อนรำนะครับผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนางสาว ธีรดาเฉียบ แหลมนะครับนางสาวธีรดาเฉียบแหลมนะครับผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำตรงนั้นนะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับสำหรับการรำนะครับนางสาวนางจุฑารัตน์ฤทธิลน ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับเป็นผู้ฝึกสอนนางรำนะครับชุดท่ารำในชุดนี้นะครับ
ประมาณสี่สิบคนนะครับสำหรับในส่วนของนางรำนะครับ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงน้องบุ๊กกับน้องตังนะครับ น้องบุ๊กกับน้องตังนะครับบ้านโนนอุตสานะครับให้มาหาพี่จ๊อบ อยู่ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับน้องบุ๊กน้องตังครับบ้านโนนอุตสาครับ
ในส่วนของอุณหภูมิก็ยังเท่าเดิมนะครับ สามสิบสาม องศานะครับ แต่แดดออกเท่านั้นแหละนะครับ อาจจะทำให้ร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของ ชุดนางรำนะครับจากชาวตำบลศรีนรงค์ด้วยนะครับ ปิดจบแล้วก็จะมีนะครับ ก่อนปิดท้าย ตามมาด้วยปราสาทข้าวนะครับ พูดนะครับนางสาวอริสราดาทอง
ขบวนแห่คันที่หนึ่งขบวนข้าวนะคะ ประกอบด้วยพญาโคชปักษาเสียนเป็นช้างนะคะลำตัวเป็นนก แล้วก็เป็นขบวนปราสาทข้าวนะคะบรรจงร้อยสวยสดงดงามนะคะ
ครับสำหรับเทพีนะครับ บนรถปราสาทข้าวนะครับมีตำบลศรีนรงค์นะครับนางสาวกัญญารักษ์ ชัยประเสริฐนะครับแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมพื้นเมืองนะครับ และก็มีนางรองด้วยนะครับสองคนนะครับ อ่าพอดีฝ่ายพิธีกรไม่มีข้อมูลนางรองทั้งสองคนนะครับ
ตามด้วยขบวนวิถีชีวิตนะคะเป็นขบวนที่สอง มีงูด้วย ซึ่งชาวเกษตรกรนะคะเป็นชาวนานับถือเทพเจ้าแห่งการทำนา นั่นคือพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ก็จะมีข้าวประดับศาลา กระท่อมนะคะ ตามด้วยประเพณีสงกรานต์นะคะ โดยผู้อำนวยการนพรัตน์ศรีสมนะคะ ตามด้วย รถแห่นะคะของขบวนสงกรานต์เพื่อสงน้ำพระนะคะ แล้วก็ น้องๆเด็กๆโรงเรียนบ้านศรีนรงค์วันนี้เราจำลองเจดีไซน์มาไว้ในมือนะคะ แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านศรีนรงค์นะคะ ถามว่าร้อนไหมนักเรียนตอบเลยว่า
ไม่ร้อนครับ
ไม่ ไม่เลยค่ะ
<laughs> ไม่เลย
ตามด้วยขบวนแห่เทียนพรรษานะคะ จากโรงเรียน บ้านสำโรงนะคะ โดยการนำของท่านผอ.ขจรพัฒน์ภูลสวัสดิ์นะคะ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านศรีบ้านสำโรงนะคะ ตามด้วยขบวนนักเรียนถือผ้าไตร มีเทียนพรรษานะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับในส่วนของพี่น้องตรงจุดนี้ขยับให้หน่อยได้ไหมนะครับเนื่องจากคณะกรรมการนะครับตัดสินยากนิดหนึ่งขยับถอยนิดหนึ่งนะครับขอความร่วมมือนะครับเดี๋ยวขอความร่วมมือนิดหนึ่ง
ครับ
ขยับรบกวนขยับถอยออกไปอีกได้ไหมครับขอร้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับพิธีกรครับ
ตามด้วย ตามด้วยประเพณีลอยกระทงนะคะ
ขออนุญาตครับ
จากโรงเรียนบ้านเบงท่าลาด อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสรศักดิ์บุญบำรุงนะคะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงรบกวนลุกแล้วก็ขยับไปให้อีกหน่อยครับจำเป็นครับมีความจำเป็นกรรมการจำกรรมการจำเป็นต้องใช้นะครับเวทีณจุดนี้นะครับให้เลยเสาเต็นท์ออกไปอีกนะครับขอความร่วมมือนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วกรรมการมีปัญหานะครับกรรมการขอร้องมากรรมการขอความร่วมมือมานะครับกรรมการขอความร่วมมือมานะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ตามด้วยขบวนรณรงค์จากโรงเรียนสนวนโคกเม็กนะคะ อำนวยการสร้างโดยท่านผู้อำนวยการพิพัฒน์อัครเดชธนพงศ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสนวนโคกเม็กนะคะ และสุดท้ายที่ขบวนแฟนซีนะคะ อำนวยการสร้างโดยท่านผู้อำนวยการเคนวัดฤทธิรนนะคะ
ครับก็มาหลากหลายเชื้อชาตินะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางชุมนะคะ
ในจุดนี้